สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ร้านเกษตรดี สองพันสิบเก้า นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ สอบถามกันมาว่า แบตเขาร้องเตือนนะครับ เอ่อเตือนอะไรก็ไม่รู้นะครับสาย balance ก็ ไฟเข้าดีนะสายไฟหลักก็ไฟเข้าดีแล้วก็แบตเขาเริ่มเก่าแล้วเนาะก็เครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีการป้องกันว่าถ้า โวลต์ของแต่ละเซลล์ห่างกันเกินเท่าไหร่เนี่ยมันจะไม่ยอมให้ชาร์จเพราะเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเซลล์ที่เริ่มเสียแล้วเนี่ยมันจะทำมันจะเก็บไฟได้ไม่ดีเท่าเซลล์ที่ดีเนาะทำให้มันแบบระดับมันไม่เท่ากันนะครับแล้วเวลาปล่อยกระแสไฟออกไปก็จะมีปัญหาได้ทั้งนี้อ้าวถ้าเพื่อนๆอยากให้มันยอมชาร์จได้เนี่ยให้มาแก้ตรงไหนนะครับก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ดูที่จอก่อน กดปุ่ม stop นะครับ ไปเรื่อยๆจนเป็นภาษาจีนสี่ตัวอย่างนี้นะครับก็คือการเข้าโหมด setting นะครับแล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง กด enter หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนเจอคำว่าอันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิโวลต์ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โวลต์ถ้า ถ้า แบตเตอรี่แต่ละแต่ละเซลล์ห่างกันเกิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า โวลต์มันจะไม่ยอมให้ชาร์จนะครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องขยาย limit มันครับด้วยการกด enter หนึ่งครั้งให้มันกระพริบ สัญลักษณ์นี้คือเปิดฟังก์ชันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันเช็คอะไรเลยเพื่อนๆก็ใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็กด start อย่างนี้แล้วก็ออกไปชาร์จมันก็จะไม่เช็คไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิโวลต์เนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆอยากให้มันเช็คอยู่นะแต่ว่าเพิ่ม limit มันขึ้นมาก็ เปิดนะครับแล้วก็ ตั้งตรงนี้ตั้งไปเลยครับ แล้วแต่เราเลย สองร้อยมิลลิโวลต์ก็ได้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังก์ชันพวกนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของแบตเตอรี่นั่นแหละครับเพราะว่าแบต LiPo เนี่ยถ้าเกิดเซลล์มันไม่เท่ากันหรือว่าเซลล์มันห่างเกินไปเนี่ยและเราเอาไปใช้มันจะเกิดความร้อนจนทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้นะครับ ก็เราก็ต้องสำรวจอุณหภูมิแบตของเราหน่อยนะครับอย่าให้มัน ร้อนจัดนะครับถ้าร้อนจัดนี่เราต้องต้องระมัดระวังกับแบตก้อนนั้นละนะครับอย่าบินนานหรือว่าอย่าบินอย่าบินแบบว่าใส่น้ำเยอะอะไรประมาณนั้นนะ ก็ต้องลองดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นฟังก์ชันนี้มีไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะเปิดก็ได้จะปิดก็ได้หรือจะขยาย <coughs> ช่วงความห่างของมันก็ได้นะครับเครื่องชาร์จก็ยอมให้ทำอยู่ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ